แน่นอนครับทุกคนว่าดาบที่แรงที่สุดก็น่าจะเป็น saber แหละมั้งโอเคก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปหนึ่งหนึ่งกับน้องผมนั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งก็เล่นแหละแต่ว่าผมนานๆทีเล่นเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะครับแล้วก็ผมก็เลยจะแบบมาซ้อมฝีมือกับคนใน clan หน่อยว่าว่าฝีมือพัฒนาหรือเปล่าเพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็เล่นกันบ่อยนะครับบ่อยๆกับผมมันเนี่ยโอเคเดี๋ยวนี้ก็จะเอาหนึ่งหนึ่งก็ใครถึง3หรือไม่ก็3ตาก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลย
ยุคสมัยใหม่แห่งการผจญภัยมาถึงแล้ว ความเงียบและความแข็งแกร่งที่ทุกคนต้องใฝ่หา มีไก่ตันที่จะสนองตันหาทุกคน ไม่ว่าจะขายไก่ตันราคาถูก มี V4 ทุกเผ่า มีผลปีศาจเจ๋งๆอีกมากมาย กล่องสุ่มเผ่า V4 งบ 99 บาท การันตี7หมัดเผ่าพิเศษ รับกด game pass กดผลปีศาจ รับฟาร์มทุกอย่างในเกม เพจร้านมีเครดิตแจกฟรี เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลย
อันนี้ดาบอะไรเนี่ย
สวย
สวยไปโดนกูแน่ เดี๋ยววันนี้กู Saber 3ตารวดเลยต่อให้
ขาอ้วน
Saber มันยังแรงที่สุดอยู่ปะอ้วนเฮียอะไรมึง
ไม่รู้ ไม่ได้เล่นน่ะ
โอ้
อ่ะอ๋อ
โอ้ สภาพ้ไม่ดูอ่ะไม่ดูเอ้ยมึง้ไม่ดูล่ะมา
โอ โอ เอ้าไอ้โปรนี่หว่ายังไง
โอ้ ฮึบ
ไม่โดน
เรียบร้อยมึงพลาดละโอ้ยสภาพกดเผาฟิตแมนโอ้ สภา
โอ้ ไม่มี
พกดเผาฟิตแมนเผาฟิตแมน
โอ้พี่ดูผมไม่มีแฟกเมน
อะไรอ่ะอะไรอ่ะไอ้คน
ไม่มีแฟกเมน
โอ้
ไม่มีแฟกเมนเปลี่ยนในนี้
เอ้ย ใครเอามาเข้าแคนกูมาวะ
โอ้ อะไรพี่เนี่ย
อะไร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  ไปไหนวะ
ไม่บอก
มึงพลาดละน้อง มึงพลาดละ ระยะจูบอุ้ยไม่ใช่มันเปิดเผาอย่างเงี้ยเลย นี่น้องมึงเหลี่ยมจังวะ
อะไรอ่ะไม่ได้บอกเองอ่ะ
อะไรอะไรมงเขามงกันอย่างนี้ เขามงกันอย่างนี้
เฮ้ยพี่โดน
เฮ้ยทำไมวันนี้กูเก่งอย่างวะกู top form แล้วเนี่ย
ไอ้
อะไรนะ
เปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยี่หายยี่หาย
วายอะไรอะไรอ่ะโอ้สภาพสภาพอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ โอ้ ยไอ้เหี้ยไอ้นี่
กันงานครับกันงานกันงานกันงาน
นี่
เฮ้ยจริงๆ Saber มันก็ไม่ได้แย่จริงๆแบบ ผมเอาจริงนะผมไม่ได้โม้เลยครับแล้วก็ผมเป็นผู้เล่นคนคนหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะเก่งในทีเดียวเลยครับอันนี้ไม่อยากกินพะโล้นะแต่ว่าผมแค่แบบโยนเฉยๆไง
จริง
อันนี้มันเจอกูเอาจริงมา 3 2 1เริ่ม
โอ้โหจัด
โอ้โดน3-0แล้วมั้งเนี่ย อุ้ยอะไรมันปิงอ่ะ
อะ ปิงอ่ะ
อ้างคำน้องเมื่อกี้อ้างนะ
โอ้ย พูดก่อนกูอีกพี่
อะไร1,000 เมตร โอ้ยมันกดเผาอีกแล้วโอ้ อุ้ยอะไรอะอะไรอะเออมีตัวมาจุ่มเฮ้ยเมื่อกี้ตัวหลุดเลยเอาไม่ใช่หรอไอ้บ๊อบตัวจริงนี่หว่า
บล็อกตัวจริง
ขอตัดไปก่อนขอตัดไปก่อน โอ้ยมันกดเผาอีกแล้วโอ้สภาพอุ้ยยังเหลี่ยมเลยเนี่ยเอ้ย
เอากดเองไม่ติดอู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยเกือบเกือบเกือบ
3 2ยัง เฮ้ย
ร้อยไก่
ไก่เหี้ยมันไม่เผาโอ้ยมันเผามาดูเงี้ย
ไก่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  ครับอ้วน
อ้วนพี่มึงอะ2 1คอมโบโอ้อะไรอะอะไรอะโอ้โห สภาพ
อะไรอ่ะพี่ยังไม่สะกิดแม้แต่นิดเดียวผมเลยอ่ะ
กูว่าละกูว่าละ กูว่าอ้าว
เฮ้ยโดนได้ไงโปรวิ่งเนี่ย
แม่งล้อหลอกกูไหนเนี่ย เฮ้ยไม่โดนวะ ระยะจูบโอ้ยไม่โดนวะอุ้ยอุ้ย
ร้อยไอ้กาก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  ฮ่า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 
มึงได้มึงได้มึงโดนกูแน่ไม่ได้แล้วว่ะ ฮึบ ไอ้ บอจริงนะ บอจริงนะ เปิดเผากูว่าละ ผมเรียมมือใช่เลย
อะไรอะติดอะไรอ่ะ
มา
เฮ้ย
ไม่เปิดอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เปิดละ
เฮ้ยเปิดได้เฮ้ย
ตายเฮ้ยมันไม่โดนนี่หรอ
อุ้ย ตาย อุ้ยเกือบตาย อุ้ยเหี้ยแม่งตกใจหมดเลยไอ้สัตว์
ก็นะเจอสเต็ป 7-2 ไปหนึ่งที2 1เริ่ม
ชิบหาย
กูว่าละ เหลี่ยมอย่างมึงอะเปิดเผา โอ้
ใช่ไหมมีสเต็ปล้อหลอก โอ้โหเคนกู มี skill
ว่านะที่เปิดเผาอีกแล้วโอ้ สภาพ โอ้เชี่ยแหลกเฉยแล้ว
อ่างครับอ่าง เอ้ามันมาวับกันอ่ะ
เอ้า
เรียบร้อย
มันฟุกมันฟุก
อะไรนะครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่ยอม
อ่ะไม่ได้ อ่ะ อ้างไม่ได้ครับ
เฮ้ย
อ้างไม่ได้นะครับชนะสองตาแล้วนะครับ อ้างไม่ได้นะครับ
โอ้มันโปรใช่ไหมทุกคนมันโปรใช่ไหมคนดูบอกผมทีมันโปรใช่ไหมทุกคนผมยังมันโปร มันโปร